เหตุผลที่คู่รักหย่าร้างกันมากที่สุดคือเรื่องบนเตียง และหนึ่งในเรื่องบนเตียงที่ว่าก็คือการนอน แฟนนอนกรนหรือแม้กระทั่งอีกคนนึงร้อน แต่อีกคนนึงหนาว แย่งผ้าห่มกันก็เป็นปัญหาได้ แต่ปัญหาการนอนเหล่านี้จะหมดไปด้วยนวัตกรรมเตียงปรับอุณหภูมิได้ที่มีชื่อว่า Sleep Number 360 เตียงนอนอัจฉริยะถูกพัฒนาการสร้างมามากกว่าหลายสิบปี จนมาเป็นเตียงที่เปิดวางขายในปัจจุบัน ส่วนประกอบของเตียงนี้จะมีฟูกที่ชื่อว่า Climate 360 Mattress เป็นฟูกที่ปรับอุณหภูมิร้อนหรือเย็นได้ และยังแยกอุณหภูมิของเตียงซ้ายและขวาได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังสามารถปรับอุณหภูมิเฉพาะจุดได้อีกด้วย เช่นถ้าหากอยากให้เท้าอุ่น ก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิเฉพาะส่วนได้ นอกจากการปรับอุณหภูมิแล้ว ยังสามารถปรับความแข็งหรือนุ่มของเตียงได้ด้วย และปรับเตียงให้โค้งตามสรีระได้ เพื่อการนอนที่ดียิ่งขึ้น ต่อมาเป็นฟีเจอร์การตรวจจับการกรน เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับการกรน ฟูกจะยกส่วนหัวให้สูงขึ้นอัตโนมัติ เพื่อให้หายใจได้สะดวกขึ้น โดยไม่รบกวนการนอน หรือผู้ใช้สามารถปรับระดับเตียงได้ตามต้องการ เพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันในมือถือ โดยเตียงดังกล่าวจำหน่ายอยู่ที่ราคาประมาณ 1,099 เหรียญ หรือ 36,900 บาทค่ะ